ความต้องการใช้แรงงานเพื่อก่อสร้างในช่วงเศรษฐกิจเติบโต ระบบเศรษฐกิจมีความจำเป็นต้องใช้แรงงานข้ามชาติ เช่น พม่า เขมร ลาว เพื่อเพิ่มเติมจากแรงงานไทยที่ไม่พอ สิ่งที่ตามมาเด็กๆตัวเล็กเหล่านี้นะที่ติดตามพ่อแม่เข้ามาในแหล่งก่อสร้าง เมื่อพ่อแม่ต้องไปทำงานแต่เช้า เด็กเหล่านี้ก็วิ่งเล่น ปีนป่าย เล่นอยู่ในห้องเพียงลำพัง หรือมีพี่อายุตัวไล่เลี่ยกันคอยดูแล จึงเสี่ยงต่ออันตราย และก็ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ
อยากให้เรียนสูงๆไม่อยากให้ลำบากเหมือนพ่อแม่
สูงสูงให้เรียนสูงสูง
อยากให้ลูกเป็นอะไรบ้าง
อยากเป็นคุณหมอคุณครูอะไรเงี้ย
ที่แคมป์คนงานก่อสร้าง ย่านรัตนทิเบศร์จังหวัดนนท์ ศูนย์เด็กเล็กลูกแรงงานก่อสร้าง เกิดจากการร่วมมือร่วมใจระหว่างแรงงานก่อสร้างผู้รับเหมาและเจ้าของเพื่อให้เป็นศูนย์รวมกิจกรรม มีอาหารการศึกษาและความปลอดภัยให้กับเด็กๆ ตั้งแต่เช้าผู้ปกครองต้องออกไปทำงาน เด็กๆเหล่านี้มาที่ศูนย์ ครูประจำศูนย์ก็รับช่วงมาดูแลเหมือนพ่อแม่คนที่สองคอยดูแลบุตรหลาน คุณครูอาสาก็จะออกแบบการเรียนการสอนเพื่อให้เหมาะสมกับเด็กแต่ละวัย การเรียนรู้พื้นฐานรวมทั้งกิจกรรมและความต้องการของเด็ก
ก็ค่อนข้างยากนะครับสำหรับการสื่อสารเนี่ยถ้ามามาใหม่ๆนี่ก็ฟังไม่รู้เรื่องเลย แต่พออยู่นะพอเริ่มอยู่ไปก็ฟังรู้เรื่องบางคำครับ พูดพูดอะไรมา อย่างอย่างกับผมมาเป็นครูผมก็สอนเขาสอนภาษาไทย ถ้าผมมาผมมาสอนเขาเขาก็สอนผมกัน
เด็กๆที่นี่บอกว่าชอบเรียนรู้วิชาภาษาไทย เพราะนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ทำให้พูดคุยกับคนไทยได้เข้าใจ เมื่อเขาโตไปเป็นผู้ใหญ่การพูดภาษาไทยจะช่วยให้พวกเขามีงานทำ และยิ่งรู้ภาษาไทยมากขึ้นมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งอยากเรียนรู้ในระดับสูงๆมากยิ่งขึ้น
ดีใจ
เอ่ออยากเรียนหนังสือไทยใช่ไหม
อยาก
เรียนได้เยอะยัง
ยังเลย
อ่านออกเขียนได้ยัง
อ่านออกเขียนได้
เอ่อ
อ่านออกเขียนได้ครับ สบายดีใจ
พ่อแม่ของเด็กๆเหล่านี้ที่เป็นแรงงาน เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสร้างความเติบโตในเมืองของเรา และก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมเรา การดูแลบุตรหลานของพวกเขา ก็คือการดูแลสมาชิกในบ้านหลังใหญ่ของเราทุกคน นักข่าวพลเมือง ศูนย์เด็กเล็กก่อสร้างเดอะปาร์คแลนด์มูลนิธิสร้างสรรค์เด็กรายงาน